พี่น้องเกษตรกรครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียนเป็นมุมมองเป็นแนวทางหรือเป็นวิธีการที่เราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เป็นช่วงที่เราจะต้องดูแลในเรื่องของการ เพิ่มผลผลิต เพราะฉะนั้น สิ่งที่อยากจะฝากไว้เรื่องแรกก่อนนะครับ นั่นก็คือสำหรับการสำรวจในปริมาณการออกดอกของไม้ผลในภาคตะวันออกเรา เราพบข้อมูลว่า ทุกพืชอยู่ในปริมาณที่น้อยมาก กรณีของทุเรียนก็อยู่ในปริมาณที่น้อยมาก มังคุด นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักทั้งเป็นราชาและราชินีแห่งผลไม้ ประเด็นนั้นจึงอยากจะฝากว่าท่านจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ในเรื่องของการพัฒนาความสมบูรณ์ การจัดการดอก การทำให้เขาติดผลให้ดีที่สุดใน กระบวนการ ผสมเกสร กระบวนการถ่ายละอองเกสร กระบวนการจัดการ และเราจะต้องป้องกันความเสียหายจากภัยธรรมชาติจากศัตรูพืช รวมถึงการนำพาดอกที่อยู่ในปริมาณที่น้อยนี้ ไปสู่เป้าหมายคือเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ได้คุณภาพ คือคำว่าคุณภาพเนี่ยมันจะมีอยู่สองเงื่อนไขคุณภาพของตัวสินค้าเองก็คือทุเรียนมังคุด นะครับ อย่างเช่นขนาดน้ำหนักรูปทรงสีผิว แต่ว่าอีกคุณภาพหนึ่งคือเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวคือเวลาด้านการตลาด เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะอะไร เพราะ ผลผลิตที่มีปริมาณน้อย ความต้องการของตลาดสูง นั่นหมายความว่ามูลค่าหรือราคาก็จะต้องปรับตัวขึ้น ผมย้ำเลยนะครับว่ามีการสำรวจ จากในส่วนของเอกชน พบว่าปริมาณดอกชุดนี้อยู่ในปริมาณที่ไม่ใช่น้อยครับต่ำเลย ท่านก็จะต้องดูแลอย่างดี แล้วก็ขอ แสดงความดีใจกับหลายๆส่วนที่ประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นส่วนที่ตัดสินใจในการใช้สารหรือฮอร์โมนตัวแพโคบิวทาโซน ถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ในปีการผลิต นี้ ด้วยเหตุผลว่าสภาวะอากาศที่ร้อนกลางวันและกลางคืนมีความชื้นสูง ทำให้ระดับฮอร์โมน จี เอ หรือจิบเบอเรลลิกแอซิดในต้นนั้นสูงขึ้นมาก จนกระทั่ง ถึงระยะเวลาที่เขาควรจะออกดอก เขากลับไม่พบความเครียด แต่พอมาถึงช่วงที่ควรจะ มีความเครียด แล้วควรจะออกดอก กลับกลายเป็นว่าเขาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในกลายเป็นการแตกใบอ่อน นี่คือเรื่องที่อยากจะฝากไว้เป็นข่าวสารสำคัญในช่วงต้นปี ในกระบวนการที่จะทำให้ดอกทุเรียนติดดีนั้น ความละเอียดในเรื่องของการให้น้ำ การใช้ปัจจัยพ่นเพื่อส่งเสริม นับเป็นปัจจัยที่สำคัญ ผมก็เลยต้องย้ำตรงนี้ก่อน ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรอีกหลายสวนครับ ที่พบกับปัญหานั่นก็คือ ปริมาณดอกที่ออกมายังไม่เพียงพอ ในกรณีของดอกที่ออกมายังไม่เพียงพอและ ทุเรียนหรือมังคุดของท่านอยู่ในสภาพที่เป็นใบแก่ เรายังคงมีเวลาอีกหนึ่งเดือนครับ ตลอดเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ คือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราจะพูดว่าพอหลังจากกลางเดือนมกราคม ดอกของไม้ผลจะออกยากแค่ออกยากนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าออกไม่ได้ ในอดีตใช่ แต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วครับ เพราะในอดีตเนี่ยทั้งปีมีสามฤดู แต่ว่าวันเดียวในภาคตะวันออกเราเดี๋ยวนี้ วันเดียวเป็นได้ถึงสามฤดู เพราะฉะนั้น เราก็ลบความจำตรงนี้ออกไป แล้วเรามาตั้งความหวังกันใหม่ ว่าเรายังมีเวลาอีกหนึ่งเดือนสำหรับการเตรียมสภาพการจัดการเพื่อที่จะทำให้ไม้ผลของเราออกดอก ในการที่จะทำให้ออกดอกเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่สองเงื่อนไขณเวลานี้ ถ้าไม้ผลของท่านอยู่ในสภาพใบแก่ มังคุดใบแก่ ทุเรียนใบแก่ ปัจจัยที่เราใช้ก็คงเป็นเรื่องของการดูแลบริหารจัดการน้ำกับการใช้ปัจจัยในการชักนำให้ออกดอก น้ำ ผมก็ต้องอธิบายในลักษณะแบบสรุปเป็นประเด็นคำแนะนำว่าท่านสามารถที่จะให้น้ำมากได้ แต่ก็เว้นห่าง คำว่าเว้นห่างนั้น อธิบายมาแล้วหลายรอบนะครับ เพียงแต่ย้ำกันตรงนี้ว่า การเว้นห่างจะทำให้ทุเรียนเครียดให้มังคุดเครียด เมื่อเครียดแล้วจะมีคำสั่งให้ออกดอก ในการให้น้ำให้มากแล้วเว้นห่าง ห่างเท่าไหร่ ถ้าเป็นในส่วนของทุเรียนก็จะไม่เกินห้าวัน ถ้าเป็นมังคุดอาจจะเป็นห้าวัน เจ็ดวัน หรือสิบวัน ในห้าวันนี้มันมีเกณฑ์อะไรที่เป็นตัวบอก ก็คือช่วง สิบเอ็ดโมงเช้า ทุเรียนอาการใบทุเรียนเริ่มแสดงอาการสลด เมื่อทุเรียนแสดงอาการใบสลดในช่วง สิบเอ็ดโมงเช้า ก็แสดงถึงความเครียด ในวันรุ่งขึ้น เราจะมีการให้น้ำ ไม่ใช่ให้ในวันนี้นะครับ คือวันนี้พอพบว่าใบสลด เรารีบให้น้ำ การให้น้ำมากในภาวะอากาศร้อน เหมือนกับเป็นการกระตุกหรือกระตุ้นให้ทุเรียนสร้างระดับฮอร์โมน จี เอ หรือจิบเบอเรลลิกแอซิดให้สูงขึ้นดอกก็จะไม่ออก แต่เราให้เขาปรับตัวเสร็จเรียบร้อยวันรุ่งขึ้นเราให้น้ำ หลังจากนั้นก็ไม่ใช่ว่าเราจะใช้ปัจจัยในการไปพ่นดึงดอกเลย มิใช่นะครับ เราก็จะต้องรออีกหนึ่งวันถัดไป การพ่นปัจจัยในการที่จะทำให้เขาออกดอกก็จะประกอบไปด้วยโพแทสเซียมไนเตรต สิบสามศูนย์สี่หก ในอัตรา หนึ่ง กิโลกรัม หลายท่าน ไม่เคยใช้ หลายท่านเคยใช้ อัตรานี้เหรอถูกต้องครับ แล้วก็ในการใช้สารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนอะโทนิก ท่านจะใส่สารกำจัดแมลงอะไรก็ใส่ได้ทั้งนั้น พื้นที่พ่นก็คือภายในใต้ใบและท้องกิ่ง การปฏิบัติเช่นนี้จะต้องปฏิบัติหลังจากให้น้ำ ในเดือนนี้เราอาจจะทำสักสองครั้ง เป็นการเพิ่มปริมาณดอก อันนี้คือกรณีเงื่อนไขที่เป็นใบแก่ ใช้ได้ทั้งทุเรียน ใช้ได้ทั้งมังคุด แต่ถ้าในกรณีอีกเงื่อนไขหนึ่ง ปรากฏว่าทุเรียนของท่านแตกใบอ่อน ท่านที่ติดตามรายการท่านจะได้ฟังมาตลอดนะครับว่าผมได้สร้างประเด็นไว้ในการประกอบการตัดสินใจ ถ้าใบอ่อนของทุเรียนแตกแค่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยที่เราใช้เราก็แค่ไปเร่งให้ใบเหล่านี้แก่เร็ว ไม่มีผลกระทบต่อการออกดอก แต่ถ้าใบอ่อนพื้นที่ใบอ่อนในทรงพุ่มนั้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราคงจะต้องเข้าไปสู่แนวทางการจัดการ ถ้าเป็นทุเรียนเราก็ใช้ทวาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในอัตรา สองร้อยห้าสิบ ซีซี ถึง สามร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ร่วมกับปัจจัยชุดสะสมพ่นไปที่ใบอ่อน แต่ถ้าเป็นมังคุด เราก็จะใช้ปัจจัยชุดสะสมเช่นนี้ ร่วมกับสารลำไยคือโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตในอัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร พ่นไปที่ใบอ่อน เพื่อที่จะให้ใบอ่อนนั้น แก่เร็ว สะสมความสมบูรณ์เร็วบางครั้งก็อาจจะต่อดอกออกมาได้เช่นเดียวกัน ถ้าเขามีพื้นฐานความสมบูรณ์เพียงพอ นี่คือเงื่อนไขสำหรับกรณีที่มีการแตกใบอ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และประเด็นตรงนี้ ถ้าท่านที่เป็นผู้ที่ติดตามรายการนะครับ ท่านจะต้องตั้งคำถามว่า อ้าวแล้วต้นเหล่านี้มันมีดอกรุ่นพี่อยู่ มันมีผลกระทบต่อดอกรุ่นพี่ไหมมีนะครับ แต่ว่าความว่ามีนั้น เราอธิบายแค่ว่าอาจจะทำให้การพัฒนาของดอกคือผลอ่อนช้าไปปกติเล็กน้อย อันนี้คือข้อเสีย ข้อดีล่ะ ข้อดีก็คือจะทำให้ดอกชุดที่เรามีอยู่เป็นรุ่นพี่มีอัตราการติดสูง เพราะอะไร เพราะสิ่งที่เรามีงานศึกษาวิจัยมาตลอด เราพบว่าในส่วนของดอกทุเรียนถ้าท่านต้องการให้มีอัตราการติดสูงขึ้น การใช้ตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนหรือสารทวาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในอัตรา สองร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ร่วมกับปัจจัยอย่างเช่นตัวโบรอนเดียว เช่นนิป หรือจะเป็นเอิร์ธ ยี่สิบสาม หรือไททานิก หรือพลังงานในรูปของอะมิโนต่างๆ ท่านจะพบว่าดอกทุเรียนมีอัตราการติดสูงขึ้น เพราะฉะนั้นมีทั้งข้อดีข้อเสีย เราก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ ประเด็นต่อมา ถ้าในกรณีที่ทุเรียนของเรายังไม่ออกดอกเลย และปรากฏว่าณเวลานี้ใบอ่อนเขากางเต็มที่แล้วเป็นการแตกใบอ่อนมา ภายใต้เงื่อนไขเนี่ยมันจะมีอยู่สองเงื่อนไข เงื่อนไขแรก เราจะปล่อยให้กระแสลมทำลาย แมลงศัตรูพืชทำลายแต่เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับครับว่าในปีการผลิตนี้ กระแสลมกับแมลงศัตรูพืชกลับไม่สามารถทำลายใบอ่อนได้เลย เพราะฉะนั้นใบอ่อนเหล่านี้ก็เจริญเติบโตจากหางปลาจนคลี่เป็นใบอ่อนแล้ว ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจแล้วครับว่าวันนี้ท่านต้องการอะไรให้เปลี่ยนแปลงในลักษณะ ของการเจริญเติบโต ถ้าเป็นทุเรียน เราต้องการที่จะให้เขาออกดอกให้ผลผลิตเราก็จะมาคำนวณว่าวันนี้วันที่หนึ่งมกราคม มกราคมเสร็จเดือนกุมภาพันธ์ ใบก็ยังไม่แก่เดือนมีนาคมเป็นเดือนสุดท้าย ของการออกดอกมีนาคมต้น โดยเฉพาะเขตโป่งน้ำร้อนหรือบนเขื่อนคีรีธาร เพราะฉะนั้น ถ้าในกรณีเช่นนี้เนี่ย เราอาจจะมีความเสี่ยง ถ้าเป็นพื้นที่ด้านล่าง แต่ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ด้านบนที่เป็นพื้นที่สูงมีประวัติการออกดอกหรือมีประวัติที่เคยตัดทุเรียนได้ในเดือนกรกฎาคม เราก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่สามารถที่จะเป็นผู้ที่บอกได้ว่าท่านจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เพียงแต่ให้ข้อมูลว่า ในกรณีของทุเรียนที่มีสภาวะการแตกใบอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งทรงพุ่ม และเราอยู่ในพื้นที่ราบด้านล่าง ก็คือเขตท่าไม้เขตมะขามเขตอำเภอเมืองอะไรเหล่านี้ก็ไม่น่าจะไปปรับระบบเขา แต่ เราก็ยังมีส่วนที่มีความต้องการที่จะให้เขาออกดอกก็ยังเหลืออีกวิธีหนึ่งนะครับนั่นก็คือ เร่ง ให้ใบเขาสะสมความสมบูรณ์ต่อไป และ แนวทางสุดท้ายที่เราได้ให้เป็นเทคนิคไว้ก็คือเมื่อถึงเดือนกุมภาพันธ์ต้นหรือปลายเดือนมกราคมเรามีทุเรียนที่แตกใบอ่อนบ้างไม่แตกบ้างใบแก่บ้าง และ ถ้าไม่ออกดอกมีผลกระทบต่อในด้านของรายได้ของเรา อย่างรุนแรงเราก็อาจจะต้องเลือกทำในจำต้นจำเป็นว่าเราก็จะมีการใช้สารฟรีมาในการเข้าไปส่งเสริมไป กระตุ้นไปควบคุมใบอ่อนไปชักนำให้ออกดอก ซึ่ง หลังจากที่เรามีการให้สารฟรีมาไปแล้วในปริมาณ ยี่สิบ วัน เขาก็จะพัฒนาตาดอกออกมาได้ซึ่งตรงนี้เป็นทางเลือกสุดท้ายที่เป็นเทคนิค ส่วนการจะตัดสินใจใช้หรือไม่ใช้อย่างไรก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้องเกษตรกร ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้ง และไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา ห้าร้อยถึงแปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์สุดยอดปุ๋ยเหลวเข้มข้นฉีดพ่นทางใบไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวละลายน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์พืชกินหมดได้ผลแน่นอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ใช้แล้วยอดและใบพืชเขียวสดใสเป็นมันพร้อมต่อการเจริญเติบโตและการออกดอกไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวขนาดแท้ที่ชาวสวนชั้นนำใช้มากว่า ยี่สิบ ปีไฮพาวเวอร์ ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ สะสมอาหารสร้างตาดอกทำให้ออกดอกดีสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 ขยายขนาดทำให้ใบใหญ่ขยายขนาดผลทำให้ผลโตไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด เร่งการแตกใบอ่อนทำให้แตกใบอ่อนเร็วและสม่ำเสมออย่าลืมใช้ปุ๋ยทางใบใช้ปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ได้ที่ร้านเคมีเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใกล้บ้านท่าน
มามีโกร มามีโกรคือปุ๋ยเกล็ดทางใบและให้ไปทางท่อกับระบบน้ำที่พืชดูดกินได้ไวใช้ได้กับทุกพืช ปุ๋ยมามีโกรมีให้เลือกหลายสูตรใช้ปุ๋ยมามีโกรที่อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรฉีดพ่นทางใบหรือลำต้นทางระบบน้ำทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันพืชผลของท่านจะโตไวให้ผลดกกำไรดีมีต้นทุนต่ำปุ๋ยมามีโกรบรรจุกล่องใหม่สีสดใส ภายใต้เครื่องหมายตรากระต่ายเจียไตประกันคุณภาพ
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนและโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ซึ่งก็จะเปิดให้บริการในวันที่ สอง มกราคมนี้ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกๆท่าน สวัสดีครับ